กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ใน Mecharashi นะครับนะก็ คลิปนี้น่าจะลงวันพุธนะ ก็มันไม่มีอะไรมากช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับนะไอกิจกรรมผมก็เล่นนะครับนะ เล่นบ้างเล่นน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เล่นแล้ว ไอแต้มพวกนี้ก็แลกของที่จำเป็นจะเป็นแหละนะครับนะ ที่เหลือก็ถ้าเล่น ไอด่านเวอร์ชั่นสิ้นหวังแล้วก็แค่เอาตั๋วแค่นั้นเอง เหลือเวลาอีก8วันครับนะชิวๆกันไปเล่นได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับนะไม่ต้องเอาความสำเร็จอะไรหรอกนะ <laughs> แล้วก็ กิจกรรม ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรอันนี้ผมก็แลกไปบ้างแล้วนะแลกอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวแลกพลังงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอากระเป๋าอีกที แล้วค่อยตามเก็บตั๋วพวกนี้เวลายังเหลือเยอะอยู่ สะสมไปนะครับนะ สุดท้ายก็คงจะเป็นเอาเงินนะครับมาช่วงนี้ขาดเงินนะครับไอ้ติ๊กเกอร์นี่ก็คงไม่ได้สำคัญอะไรนะครับผมไม่ได้แต่งหุ่นอะไรเยอะขนาดนั้น อันนี้ก็เหลือวันกว่าๆนะครับนะไอ้บ้าอะไรนะเท่าฐาน นั่งเก็บเท่าฐานกันไปนะครับเดี๋ยวส่งต่อ เมื่อวานส่งไม่ครบ มีหลุดๆบ้างนะบางทีก็ลืม โอเค ได้เพชรไหมไม่ได้ หลังจากที่เราเวลเขาเรียกไงอะ เวลตันแล้วเรียกว่าตันไหมตันนะ <laughs> แปลความหมายก็คงเวลตันนะมั้งครับหลังจากไอเนี่ยตันแล้วมันก็หลังๆมันก็จะ drop ไอพวกเศษวิจัยเศษพัฒนามาให้เราแล้วนะครับนะไม่ค่อย drop ไอนี้เท่าไหร่ละคือมันจะมีมาแซมบ้างนะ ช่วงนี้ ID ผมไม่เป็นไรอย่างหลักที่เพิ่งตันมาก็มีอะไรต้องเล่นคือมันเพิ่มปราบปรามอาวุธมา แล้วก็ Elite เป็นเวอร์ชั่น9ก็จะได้ chipset พวกนี้มานะครับนะเอาไปอัพ แล้วก็ จำลองยุทธวิธีไม่มีอะไรก็แค่เพิ่ม Y มาใช่ไหม AY plus เพิ่มสล็อต5สล็อต6จัดการหัวหน้าก็ต้อง รอไอ้นี่เกิน 50% ก่อนมั้ง นะครับนะก็มีอันนี้ปราบปรามอาวุธก็ยังไม่ได้เล่นนะครับนะครับแต่ส่วนใหญ่ผม <laughs> เล่นไม่ถึงคนที่3หรอกเล่นได้แค่คนแรกมั้งเพราะหุ่นยังไม่พอนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับทำที ไม่เชิงหุ่นไม่พอตัวละครไม่พอมากกว่าตัวละครยังไม่พร้อมเพราะหุ่นมันสามารถสวิตช์กันได้แต่ว่า บางตัวที่สายที่ผมไม่มีผมยังขาดพวกสายตีประชิดอะสาย ที่มันต้องเล็งเฉพาะจุดอะไรอย่างนั้นอะผมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ อาจจะต้องบิวมาเพิ่มเติมนะครับก็ปราบปรามอาวุธก็เล่นเข้าที่เล่นได้นะครับนะ มันใช้ทรัพยากรตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับทั้งตัวด้วยทั้งหุ่นด้วยนะครับนะแต่หุ่นยังพอถูไถไปได้นะครับนะ แต่แค่ตัวละครเนี่ยมันถูไถไม่ได้ไงมันต้องใช้เฉพาะทาง หมดแล้วมั้งคงไม่มีอะไรนะครับนะแถวไอ้บททดสอบแนวหน้าก็ มีอันนี้นะครับนะเพิ่มมาใหม่นะครับแล้วก็สำรวจจนกว่าจะครบ 50% ไอ้ตัวนั้นนะมั้ง นะครับอันนี้ก็เล่นอยู่นะครับอันนี้ทำให้หุ่น70ส่วนอันนี้ทำให้อัปเกรด augment เพิ่มนะเป็นตัว augment เพิ่ม ช่วงนี้ก็คือฟาร์มไอ้พวกนี้แหละครับนะรอวันเวลานะครับปล่อยไว้เพราะเวล นะครับนะ เวลไม่น่าจะเกิน70แล้วนะครับเว้นแต่เขาจะปลดเป็น80อะไรงั้นนะที่เหลือเราก็ augment ในพวกนี้เพิ่มไปเพิ่มระดับความสามารถของหุ่นให้มันตึงไปเรื่อยๆนะครับก็ต้อง ใช้เวลานะครับว่ายิ่งถ้าเป็นสายฟรีก็ต้องยิ่งใช้เวลาเลยนะครับไม่ต้องรีบกับมันแล้วกันเราไม่ได้แข่งกับใครนะ เราแข่งกับ patch มากกว่าว่าเราทัน patch ไหม <laughs> patch นี้เราทันไหมแต่ส่วนใหญ่คุณไม่จำเป็นต้องแบบให้แบบจี้ ติด patch ทัน patch เขามากหรอก สุดท้ายเดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็ผ่าน patch ไปเรื่อยๆครับนะ ต่อให้ถึง patch แล้วส่วนใหญ่ patch ของเราไม่ได้มีอะไรมากครับ patch ของเราคือเปิดกาชาคุณสะสมเพชรก็พอนะครับนะแล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้มานะครับนะให้มัน พอไปได้อะพอจะรอดอะนะครับนะ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้คงไม่มีอะไรว่าก็พูดไปเรื่อยนะครับนะเอาคลิปลงวันพุธแบบสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากก็ สายเติมน้อยนะครับสายฟรีก็ เล่นให้สนุกครับอย่าไป ต้องมาฟิตอะไรมากต้องไปฟิก ต้องไปตึงมากไม่ต้องหรอกผมคิดว่านะครับเดี๋ยวเกมมันจะไม่สนุกเอา นะครับนะ ก็ประมาณนี้กันคลิปนี้นะครับมาเอาจริงมันควรจะเป็นคลิปว่าวันๆทำอะไรบ้างนะครับแต่ก็คงไม่ต้องบอกแล้ววันๆทำอะไรก็เนี่ยครับเคลียร์รายวันให้เสร็จนะครับมา1วันสำหรับไอดีผมนะผมเคลียร์รายวันให้เสร็จนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปไอ้นี่ทำให้500แล้วก็ตีศัตรูอีกครับลง arena ก็ได้พวกนี้ วันเสร็จแล้วก็มาฟาร์มไอ้เนี่ยตามที่บอกครับส่วนใหญ่เราจะฟาร์มกันอยู่อย่างเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ จำลองยุทธวิธีสอบแนวหน้าปราบปรามอาวุธนะครับเนี่ยเราก็ฟาร์มกันอยู่แค่นี้นะครับเลือกฟาร์มตาม tier ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็มีเล่นแนวหน้านะครับนะ เพื่อเอาแต้มสะสมแต้มไว้แลกของรางวัลอีกที นะครับอันนี้อาจจะเป็นเล่มปิดท้ายนะครับมา ความขัดแย้งชายแดนผมก็เล่นนะครับสลับกับไม่เล่นนั่นแหละ <laughs> เอาจริงเราถ้าเราอู้นะผมบอกไอเนี่ยถ้าเรามันคือมันเล่นครั้งเดียวแล้วมันได้รางวัลนะครับอ่ะ ผมตีว่าเอา3กล่องก็ได้กล่องสุดท้ายไม่จำเป็น ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่ชอบแต่งหุ่นเอาสีนะ ผมก็เล่นแค่3กล่องก็ได้แล้วก็ลุ้นว่ามันจะออกไอตัวอัพหุ่นแบบทองไหมนะครับมันมีโอกาสออกทองเนี้ยผมจำได้ว่าผมเคยออกทองอยู่ นะครับนะครั้งหนึ่งแล้วจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย นะก็คงจะประมาณนี้คงไม่มีอะไรมากก็ระบบนี้เท่าฐานลง PVP นิดหน่อยนะครับนะใครเล่นอันนี้นะครับทำให้เราได้เพชรรายสัปดาห์มั้งหรือต่อวันนะไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเล่นแค่ชนะรอบแรกรอบ2ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับนะพอได้เพชร150ใช่ไหม เนี่ยได้150เผื่อที่เหลือพลังงานใครอยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ว่ากันไป ก็คงยังประมาณนี้ทั่วไปนะ ผมเป็นประเภทที่ไม่เลือกฟาร์มเพราะฟาร์มทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วเอาทุกอย่างมาเป็นทรัพยากรเดี๋ยวมันต้องใช้อัพอยู่ดี จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะครับนะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมมาก่อนแล้วคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับแล้วก็ผม MidtionG ครับ ไปละนะ <laughs> ดูแลสุขภาพครับตั้งน้ำไม้ล้างมือให้สะอาดไปปรับหมูข้าวเวลาไหนช่วงนี้กลับไปแปรงบ่อยนะครับนะเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับไปละ
Every beat. Mm, mm, mm.